ครับ สวัสดีครับ ผมเจ้าคุณโจ้ดอกจิกณวัดคำประมงครับ
สวัสดีครับท่านเจ้าคุณค่รับ
นี สวัสดีครับ แนะนำตัวแบบเต็มๆเลย
ครับ
เป็นมะเร็งในโพรงจมูกนะครับ ระยะสุดท้าย แต่ก็ไม่ได้ท้ายสุดหรอกครับ อยู่มา6 ปีแล้ว ไม่ยอมตายครับ ย้อนกลับไป10 กว่าปีที่แล้วนะครับ ก็ ผมทำงาน เกี่ยวกับการฝึกสัตว์แสดงนี่แหละครับ
อืม
ตามสวนสัตว์ทั่วไป เมื่อก่อนนี้ โดนจ้างไปฝึกให้ที่ ประเทศกัมพูชานะครับ เขาเปิดสวนสัตว์ ก็ไปเลี้ยงลิงไปฝึกลิงต่อยมวยให้ที่นู่น แล้วก็กลับมาเมืองไทย กลับมาเมืองไทยก็มาอยู่เขาใหญ่นี่แหละครับ มาอยู่เมืองเขาใหญ่ปากช่อง ก็มาฝึกลิงโอรังอุตัง ลิงโอรังอุตังเนี่ยพี่ถึงรู้ไหมครับ ความเป็นของอินโดนีเซียนะ แต่ความหมายของโอรังอุตังแปลว่าอะไรรู้ไหม
ไม่ทราบ
คนป่า
เหรอฮะโอ้
ความหมายของโอรังอุตังคนป่า เป็นสัตว์ที่น่ารักแล้วก็ฉลาดมาก นะครับ ผมเป็นอะไรที่ชอบแล้วก็หลงไหล ส่วนตัวคือเป็นคนชอบ เรื่องของการแสดงอยู่แล้ว เริ่มต้นเลยก็มาจากซาฟารีเวิลด์กรุงเทพนี่นะครับ ทำงานตรงนั้นที่แรกเลย ทีนี้ พอมา10 กว่าปีผ่านมากลับมาจากเขมรเนี่ย ก็มาฝึกให้ที่วนซ่าที่เขาใหญ่ ก็มีน้องโจอี้แจ็คกี้2 ตัว น่าจะมีหลาย ๆ ท่านที่เคยเห็นคลิปวิดีโอแล้วนะครับ ของรายการหนึ่งก็ตอนนั้นน่ะลิง2 ตัวนี้เพิ่งฝึกได้ประมาณไม่ถึง3 เดือนไม่ถึง3 เดือน แต่เขาก็ฉลาดแล้วก็เก่งมาก นะครับ เป็นอะไรที่สนุก น่ารัก สอนง่ายและเขาฉลาดมากๆเรียกว่า สอนลิงได้ครับ แต่สอนลูกตัวเองไม่ได้ ผมสอนให้ลิงขี่จักรยานได้ แต่สอนให้ลูกปั่นจักรยานไม่ได้ จักรยานเหมือนกันนี่แหละครับ แต่สอนให้ลูกตัวเองปั่นไม่ได้ บอกไม่ถูกเหมือนกันว่าทำไม มันผูกพันมากมากกว่าลูกกับเมียไงก็ไม่ทราบ <laughs> แล้วก็ ทำงานอยู่ที่นั่นมา 3-4 ปีครับ นะฮะ ก็ได้ฝึกสัตว์หลายๆอย่าง ทั้งยีราฟทั้งนก นะครับ ยีราฟก็ฝึกนะไม่ได้บอกพิธีกรไว้
ครับ
อุบไว้ไม่อยากคุยเยอะ
อืม
<laughs> ยีราฟก็ฝึกยีราฟนี่ ทาง สวนสัตว์นี่สั่งมาจากแอฟริกาใหม่ๆเลย มาถึงก็ ลง ที่คอกเขาเลย แล้วก็ การฝึกของผมเนี่ยก็คือฝึก เพื่อ เป็นการป้อนอาหาร นะครับ แล้วเราก็มีนกสารพัด ที่สวนสัตว์เนี่ยมีนกเยอะมาก เจ้าของเป็นคนที่ชอบนก นะครับ มีนกเยอะมาก แล้วก็ ฝึกนกนกนี่ปล่อยธรรมชาติเลย นะครับ นกก็เป็นพวกตระกูลพวกนกฮูกนกเงือกเรียกมองลงมาจากต้นไม้เลย
โอ้ยเกาะคอแล้ว
จะหอมแก้มจะหอมแก้ม
โอ้
โอเคหอมทีหนึ่ง
โอ้
โอเคครับ
อ้าว
รักรักโอเค
โอ
โอ้เคครับโอเคโอเคชินกับการถ่ายรูป
รักรักอ่ะ โอ้ เก่ง โอ
ลูก้ค้าเข้ามาก็จะกอดคอหอมแก้มก่อน
โอ้ พอหอมแก้มก่อนนะลูกฮะ เออ อ่ะ
โอ้แต่อาหารเต็มปากเลยนะลูก
เอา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 
โอเคโจอี้ซีดซีด
พอแล้ว จะฝึกหอมแก้มนี่ยังไงเนี่ย
ก็
ตอนแรกก็คือพี่ต้องฝึกหอมแก้มลิงก่อนหรือเปล่า
ต้ องประมาณนั้นแหละครับต้องหอมให้ดูก่อน <laughs> ใช่ครับใช่
อ๋อต้องหอมให้ดูก่อนนะพี่นะ คือขั้นแรกยังไงคือหอมลิงก่อนเลย
ฮะจะให้เขาทำอะไรเราก็ต้องทำให้เขาดูก่อนประมาณนี้นะครับ
อ๋อ อ๋อประมาณนั้นเหมือนกันใช่ไหมพี่
<laughs> ประมาณนั้นเหมือนกัน
ต้องหอมเขาไปหลายรอบเลย
หอมไปหลายรอบเหมือนกันใช่ไหมพี่อ๋อใช้ได้นะฝึกลิงนี่ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเนี่ย
อ่า ใช่ครับ ฮะ
เออแล้วยังไงขี่จักรยานนี่โอ้โหนี่เบรกได้ด้วย
หยุดบ่อย อีกทีติ๊กให้มัน
นี่ โอ้
good boy
ดีดนี่คืออะไรพี่ดีดเรียกขอและอาหาร
คือ ได้จักรยานมาใหม่นะฮะได้จักรยานมาใหม่แล้วนี่มันมีกระดิ่งมาด้วยแล้วก็หัด
อ่า อ่า
คือดีดขอทางอะไรพวกนี้ครับ แต่ตอนนี้คือเขาเริ่มชินก็คือเรื่องของการที่เราฝึกเขา
อ๋อ อ่า
พอเราฝึกเขาพอเขาเป็นปุ๊บเนี่ยกลับกลายเป็นว่าความคิดเขาก็คือดีดกระดิ่งได้กินประมาณนั้นครับ
ดีดแล้วจะต้องได้กิน อ๋อ
อ่า
อ้าว
อ่ะหอมหอม
แล้วนี่อะไรอ่ะหอม
หอมหน่อยครับหอมหน่อย
หอมหอมโอ้โหโอ้โห
โอเค
โอเคโอเคโอเค
เด้อโอเคครับโอเค เขินเขิน
เขิน เขิน
Give me kiss give me
หอม แก้มก่อนโอ้
good boy โอเค
ไม่ธรรมดา
อ่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่โอเคครับ
โอ้
โอเค พร้อมนะครับ หนึ่งสองสามฮึบ โจอี้ <laughs> Good มีไหม
มีไหมไม่มี
ไม่มี
โอ้เยี่ยม
ปิงปองใหม่ค่อนข้างลื่นโอเคฮึบหนึ่งสองสาม Good กลับมาแล้วครับ
โอ้ เป็นกลมด้วย
หนึ่งสองสาม Good หายไปแล้วครับ
โอ้โห
เห็นไหมครับ
โอ้โอ้โอ้
อ้าว
เฮ้ย
โอ้ย
เฉลยอีกแล้ว
โอ้
โจอี้
ไม่มี
โอเคโอเคโอเค
โอ้เยี่ยมเยี่ยม
ครับ Good
โอ
นี่นะครับอี้
้
มาแคะไหมคะ
มีอะไรอีก มาแคะเหรอมาแคะเห รอไปโอเค
bye bye bye
bye bye โจอี้ bye bye
bye bye
บ๊ายบายบ๊ายบาย
Good
โอ้ยเจ๋งจริงอ่ะตัวนี้อ่ะ
นั่นนะโอเค ต้องถ่ายเนี่ย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามากับน้องโจ้ดอกจิกนะครับมามองสวัสดีคุณนพดลทำไร
สวัสดีครับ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 
ก็ให้โจ้เขาถือนะนี่ให้โจ้เขาถือนะเนี่ย ก็ท่านผู้ชมโหเข้ามาทักเข้ามา80 คนแล้วโจ้
80แล้ว
ทักทายแฟนๆหน่อยสิ
สวัสดีครับสวัสดีครับโชคดีปีใหม่ทุกคนนะครับ
ครับปีใหม่ปีไหนปีหน้าหรือเปล่า
ปีหน้าด้วยปีนี้ด้วย ถูกหวยกันหรือเปล่า
วันนี้เราไปไหนกันมา
ไปร้องเพลงออกคอนเสิร์ตกันมา
วันนี้มีลาวอร์ด
ลาวอเยี่ยมผู้ป่วยที่วัดคำประมง
ก็เราก็ไปแลกเปลี่ยน ความเห็นกัน
ใช่
โอ้แต่วันนี้ประทับใจที่ไหนที่สุดเลยที่ไม่เคยเกิดขึ้นคำประมงเลย
ก็มีหลายช่วงนะครับ ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ทำพิธี แล้วก็ มาช่วงเย็น ที่ดีใจที่สุดก็ได้ร้องเพลงกับพี่ชายนี่นะครับ
หวานนะหวาน
ผมเลียเก่งไม่ต้องห่วงเลย
<laughs> ไม่ใช่
จริงแล้วเนี่ย
แต่ว่าที่คุณลุงเมื่อกี้หมอลำอ่ะไม่ประทับใจเหรอโอ้ย
อ๋อลืมไปเลย ไม่เคยเจอเรื่องไม่เคยเจอยังคุยกับหมอโอ๊ตเลยว่า นี่เปิดวัดมา20 ปีเป็นรายแรกเลยใช่ไหมที่คนป่วยพกไมค์มาเองเนี่ย
<laughs>
หมอโอ๊ตยังตะลึงเลย
เดี๋ยวเรามา
แหวกแนวเลยอ่ะ
ใช
โชว์ให้เห็นนะว่าพี่กับพี่อุ๊ดนอนที่นี่ครับ
่
นอนที่นี่ ตรงข้ามกับบ้านน้องโจ้ นะครับเนี่ยบ้านน้องโจ้เราแพนกล้องไปนี้น้องบ้านน้องโจ้บ้าน เป็นจริงๆต้องเรียกตำหนักนะครับตำหนักไทยสีทองนะครับ เราก็มาถึง แล้ว
บ้านถึงน้ำหนักแล้วครับ
ครับ ก็เดี๋ยวคงต้องแยกย้ายกันไป
โอเค
อาบน้ำชำระร่างกายก่อน นะครับครับผม
ครับผมสวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ับสวัสดีครับ
ครับ